ไร้ปาฏิหาริย์ทารกเคราะห์ร้ายที่หมอทำคลอดไหปลาร้าหัก ติดเชื้อรุนแรงเสียชีวิตแล้ว ครอบครัวสุดเศร้า คืบหน้าล่าสุด ไร้ปาฏิหาริย์ทารกที่เพิ่งคลอดได้ 10 กว่าวัน แต่ไหปลาร้าหักและติดเชื้อจากการช่วยทำคลอดของโรงพยาบาลที่บุรีรัมย์ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาค่ะ หลังมีอาการไตวาย ปัสสาวะไม่ออก หัวใจเต้นช้า พ่อแม่และครอบครัวช็อกทำใจไม่ได้ เตรียมเดินหน้าเรียกร้องความรับผิดชอบ ความคืบหน้ากรณีที่นางสาวอาริยาอายุ 23 ปี ซึ่งตั้งครรภ์ท้องแรก ไปคลอดด้วยวิธีธรรมชาติที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ได้ลูกสาวน้ำหนัก 3,100 กรัม หลังจากคลอดเด็กมีอาการตัวเหลืองและหัวใจเต้นผิดปกติค่ะ หมอจึงให้อยู่ในตู้อบที่โรงพยาบาล ส่วนแม่อนุญาตให้กลับบ้าน แต่ให้แม่มาให้นมลูกที่โรงพยาบาลตลอด ต่อมาวันที่ 2 ธันวาคม 2567 หมอแจ้งว่าลูกที่คลอดอายุได้ราว 10 วัน ไหปลาร้าข้างขวาหัก สร้างความงุนงงให้กับพ่อและแม่เป็นอย่างมากค่ะ เพราะหลังคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลตลอด จากนั้นวันที่ 3 ธันวาคม หมอแจ้งอีกว่าลูกติดเชื้อขั้นรุนแรง ถ่ายเป็นเลือด ก็ยิ่งสร้างความคาใจให้กับครอบครัวมากขึ้น จากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงกับญาติถึงสาเหตุที่ทารกไหปลาร้าหักว่า เกิดจากการใช้เครื่องมือช่วยทำคลอด เนื่องจากปากมดลูกเปิดไม่สุดค่ะ และเด็กตัวใหญ่ไม่สามารถคลอดเองได้ ทางโรงพยาบาลจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องมือช่วยดูดเด็กออก ส่วนที่แจ้งญาติว่าเด็กไหปลาร้าหัก เพราะเอ็กซเรย์ครั้งแรกไม่เห็น ไม่ชัดเจน กระทั่งเด็กมีอาการผิดปกติตัวเหลืองหายใจเต้นผิดจังหวะค่ะ จึงเอ็กซเรย์ครั้งที่ 2 ถึงเห็นว่าไหปลาร้าของเด็กนั้นหัก กรณีที่เกิดขึ้นทางโรงพยาบาลก็จะทำการรักษาเด็กอย่างเต็มที่ กระทั่งเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ ทางโรงพยาบาลได้แจ้งให้พ่อแม่และครอบครัว มาฟังอาการของทารกน้อย ซึ่งรักษาอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤตอีกครั้ง ซึ่งหมอแจ้งว่าน้องมีอาการไตวาย ปัสสาวะไม่ออก หัวใจเต้นช้าลง โอกาสรอดชีวิตน้อยมาก และล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาที่ผ่านมา ทารกเคราะห์ร้ายได้เสียชีวิตแล้วไร้ปาฏิหาริย์ค่ะ สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับผู้เป็นพ่อแม่ คนในครอบครัวและญาติเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพ่อและแม่ซึ่งอยู่ในภาวะช็อก พูดไม่ออกเอาแต่ร้องไห้ค่ะ และตัดพ้อว่าพ่อแม่ซื้อเสื้อผ้าและอุปกรณ์สำหรับทารกแรกเกิดไว้รอลูกสาวคนแรกของครอบครัวแล้ว แต่กลับไม่มีโอกาสได้เลี้ยงหรือดูแลลูกเลย ขณะที่ทางครอบครัวยืนยันว่าจะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้อง และพ่อแม่ของน้องให้ถึงที่สุดค่ะ
รับยาเยอะถึงแขนฉันแต่วันแรกบอกว่ามันปวด อันนี้ไหปลาร้าหักค่ะ หนูไม่รู้ว่าแขนหักแต่ไหปลาร้าหัก แต่ทางนั้นอะเมื่อวานมายังไม่บวมเลยแต่วันนี้มาบวม ตรงแขนนะคะ ครอบครัวหนูเป็นได้ใช่ไหมคะแล้วครอบครัวหมอเป็นไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วหมอก็บอกว่า ครอบครัวพี่ไม่เป็นอยู่แล้วค่ะ
อืม
หนูได้ยินเต็มเลยค่ะมีอัดคลิปเสียงไว้ด้วยค่ะ
คือตอนนี้ทางญาติติดใจอะไรตอนนี้
ติดใจ
ติดใจมากเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกแจ้งว่าไหปลาร้าหักใช่ไหมคะพอผ่านมาได้ประมาณ1
ไม่ยอม
วันหมอแจ้งว่า มีอาการไตวายเยี่ยวไม่ออกหลังจากเที่ยงคืนนี้ถ้าไม่มีเยี่ยวออกอะไรเงี้ยค่ะก็จะเด็กก็จะเสียชีวิตได้แต่พอวันนี้ นัดมาคุยกันคุยอะไรให้เราตัดสินใจว่าจะทำยังไงอะค่ะแล้ว เราก็แบบเสียใจกันมากค่ะครอบครัวเรา อยากให้หมอพิสูจน์ออกมาให้จริงที่สุดค่ะแล้วก็อยากให้มีเอกสารมาทุกอย่างเลยค่ะว่าน้องจะเสียชีวิตเพราะอะไร
ชี้แจงให้หมด
โรคนี้มาเพราะอะไรการเอ็กซเรย์ขอให้มาทุกอย่างเลยค่ะ
การเอ็กซเรย์ก็อยู่ ของไหปลาร้า
แล้วก็ แบบน้องมีอาการไตวายหนูว่าน่าจะมาจากหมอที่อัดยาให้น้องนะคะแล้วก็เยี่ยวไม่ออกทำให้น้องมีอาการแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้ความต้องการของเราคืออะไร
จริงๆค่ะ
ความต้องการของเราคืออะไรตอนนี้
ต้องการให้หมอ
เยียวยาอะไร
เยอะ
ชี้แจงให้ชัดเจน
ไม่ใช่ชี้แจงใช่อยากให้หมอชี้แจงให้ชัดเจนนะคะว่าน้องเกิดสาเหตุนี้มาเพราะอะไรเพราะว่าตอนคลอดวัน2 วันแรกอะค่ะน้องปกติดีมากแล้วน้องน่ารักมากค่ะแข็งแรงมากด้วยค่ะแล้วพอสักพักมาหมอมาแจ้งว่าไหปลาร้าหัก
แต่สักพัก
หลังจากนั้นมาอีกแจ้งว่าไตวายเยี่ยวไม่ออก
ติดเชื้อ
หนูก็เลยติดใจว่าทำไมมันเป็นอาการแบบนี้มาทำไมไม่บอกตั้งแต่วันแรกคะทำไมเพิ่งมาบอกจนแบบ จนมัน
ช่วงระยะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะพวกเราก็ทำใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าเด็กมันอยู่ในโรงพยาบาลตลอดไม่เคยได้เอาออกจากโรงพยาบาลเลย
ตอนนี้มีอาการติดเชื้อด้วยไหม
ติดเชื้อค่ะมีอาการติดเชื้อจากเด็ก
มันติดเชื้อเพราะมันไอ้ปวดอันนี้
แล้ว ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี้เขาแจ้งว่ายังไงคะ
แล้วเขาไม่ได้หลอกแต่หมอเขาคุยกับย่าว่า คือ หลานอะ ออกมาเยี่ยวนะออกมา น้อยมากแต่มีส่วนน้อยที่จะรอด แต่ถ้ายังไงหมอเขาก็ช่วยเต็มที่ถ้ามีการปั๊มหัวใจอะไรเขาก็จะปั๊มหัวใจนี่ย่าบอกว่าไม่ต้องปั๊มหรอกก็ปล่อยให้เขาตายโดยในธรรมชาติของเขาแค่นี้เขาก็บอบช้ำพอแรงแล้ว
ค่ะ
สงสารเด็กแค่นี้ก็
ไม่เรื่องตายก็คือเรื่องตายแต่อยากรู้สาเหตุว่าตายเพราะอะไร
ใช่
ตายเพราะโรคอะไรสาเหตุมาจากอะไร
จ้า จ้า
อยากให้หมอทำเอกสารมาให้แน่ชัดเลย
อยากให้หมอ
ให้ชี้แจง
นะคะ
จ้า
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะให้ชี้แจงด้วยค่ะว่าสาเหตุที่น้องเป็นแบบนี้เพราะอะไรทั้งๆที่คลอดมาตอน2 วัน 3 วันแรกน้องอาการปกติมากค่ะน่ารักมากค่ะแม่หนูยังมาอุ้มหลานทุกวันนะคะแล้วเพิ่งมารู้สาเหตุหลังๆเนี่ยค่ะก็เลยพากันตกใจทั้งครอบครัวเลยค่ะ
หลังๆของเดือนนี้แหละแต่เดือนที่แล้วที่คลอดอะไม่เคยมีแจ้งแบบอะไรเลยเกี่ยวกับ เรื่องไหปลาร้าเรื่องกับติดเชื้อเพิ่งจะมาแจ้งเดือนเนี้ย
ใช่ค่ะ
มีแต่อาการหนักๆของเดือนธันวาคมนี่แหละเนี่ยแต่เดือนที่แล้วอะ
อยากให้ความเป็นธรรมมากที่สุดค่ะอยากได้ความเป็นธรรมอยากได้ความเป็นจริงจากทางโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ ถึง น้องจะไปหรือไม่ไปอันนี้พวกครอบครัวก็คงทำใจแต่หนูอยากได้ความยุติธรรมให้น้องค่ะแล้วก็ความชัดเจนให้น้องค่ะอย่างน้อยก็ได้ความยุติธรรมให้น้องน้องจะได้ไปแบบไม่ห่วงอย่างน้อยเขายังไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เขาเลยพวกหนูยังได้เห็นเขาแต่เขายังไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่พวกหนูเลย ยังไม่ได้เห็นพ่อเขาแม่เขาแต่พวกหนูได้เห็นเขาแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบอยากได้ความเป็นธรรมมากที่สุดค่ะถึงตอนนี้มันไม่มีหวังแล้วก็ตามแต่หนูก็อยากให้หมอทำให้ถึงที่สุดอะค่ะ ค่ะหนูก็เข้าใจหมอนะคะที่รักษามาได้ขนาดนี้แต่หนูก็เข้าใจหมอเข้าใจ
news24 สถานีประชาชน สุรชัยพิรักษาภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน